สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอนะคะ พี่น้องบ้านกวนบุญของพ่อนิ่มนะคะ ก็นี่แหละค่ะมาขุดมันนะคะ อันนี้เขาปลูกใส่นานะคะ ทุกคน นี่น้ำขังแล้วถ้ามีก้านนี่ดำได้เลยนะคะ นี่ค่ะหัวมันก็จะตัดใส่นี่นะคะ เขาเรียกว่าผ้าเขียวนะคะ หรือว่าแย้งนะคะ บ้านเราเรียก ที่เราเอาใส่ข้าวใส่อะไรเขาก็จะตัดเป็นผืนนะคะ แล้วก็ตัดหัวมันใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเขายกนะคะ ทางนู้นกันค่ะนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทางนี้ FC นี่กว้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามาจากตลาดเต่างอยเขาก็เลยเห็นก็แวะนะคะ อยากจะให้ FC ดูว่าการทำอาชีพนะคะทำสวนทำมันก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นมันนะคะ น่าจะปลูกตั้งแต่เดือนนู้นแล้วค่ะนะคะ มันประมาณกี่เดือนนี่แหละค่ะ ยังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ขุดออกนะคะ น้ำมันขัง ก็เลยจำเป็นต้องขุดออกแต่ว่าก็หัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ สมมาพาควรค่ะ ปีนี้ก็มันเป็นราคาด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเขายกกันทางด้านนู้นนะคะ เพราะว่าใช้รถสีส้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ดัดแปลงทำได้หลายอย่างมากค่ะ รถส้มนะคะ ก็สามารถยกรถ แต่ก่อนนี้เราจะใช้พลังงานคนนะคะ แบกขึ้นรถ แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะนะคะ ขอให้ตัดหัวใส่ไอ้เขียวๆนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ เอาไปขายได้ถึงโรงแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ กองหัวมัน โอ้นะคะ จริงๆ ถ้าเราไม่ขุดนะคะ ก็มันก็จะเน่าทิ้งเนาะก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่บนรถก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ วิธีเขาทำเนาะค่ะ FC นี่นะคะ อันนี้อยู่บนรถก็เยอะแล้วค่ะนะคะ แล้วเป็นมันนะคะมีหัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นค่ะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะไปดูวิธีนะคะก่อนที่จะเอาขึ้นรถว่าจะทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็พี่น้องกวนบุญพ่อนิ่มทั้งหมดนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นะคะ ว่าทำยังไงบ้าง โอ้พนักงานก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่ มีสวนกล้วยสวนมันนะคะ โอ้มาแล้วค่ะนะคะเขาจะใส่ได้เยอะอยู่เนาะนี่ค่ะ FC ก็ให้รถสีส้มนะคะ เอาไปขึ้นรถตรงหน้าปากทางเลย นี่นะคะ ถอยหลังไปบอก โอ้ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ รถไถก็ตกแต่งซะแบบสวย นี่ไปแล้วนะคะนี่ ไปทีละสาม อันนี้มันเดือนอะไรคะนี่
เดือนละเดือน มัน 3 เดือนครับ
โอ้ 3 เดือนทำไมหัวใหญ่แท้ค่ะ โอ้ย งามอีหลีเนาะ มันลาวเนาะ อันนี้มาช่วยกันเนาะค่ะเนาะ มากี่วันแล้วคะนี่ เมื่อวานนี้เนาะ โอ้ นี่นะคะ ตัดหัวมันก่อนนะคะ <laughs> พูดอะไรก็ได้ค่ะ พูดไม่ไทยก็ได้ ภาษาผู้ไทยเราก็ได้ อ๋อ นะคะนี่ สวยจริงๆ แล้วก็มีสวนกล้วยด้วย เอาใส่ผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ โอ้ เร็วแท้เนาะ รถกันเนาะ เร็วมากเลย ทุกวันนี้ไม่ได้แบกแล้วค่ะ สบายสบาย มาแล้วค่ะ รถมาแล้ว จะทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เขาเอาขึ้นกันนะคะ มาแล้ว มาแล้ว มายกเด้อ มายกเด้อ มาแล้วค่ะ <laughs> จะเอาอันไหนก่อนเนอะ อันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะส่องไปทางนู้นนะคะ ว่าทำยังไง นี่นะคะ โอ้ ใช้หูนะคะ มันจะมีอยู่สี่หูเกาะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่เต็มเนาะ ง่ายมากค่ะ FC ขอให้มีมันขุดเถอะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องใช้บริการบ้างแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เพราะว่ามันแขนยาว โอ้ นะคะ ดูเอาค่ะ FC วิธีเอามันใหม่แล้ว แต่ก่อนนี้เราแบกจนบ่าแทบแตกเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เออ นะคะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ FC นำมาฝากเพื่อนๆ นะคะ การเอามันขึ้นรถแล้วก็ขุดมันสมัยใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ